สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการนำไฟล์รูปภาพเข้าวิดีโอเข้าการสร้างโปรเจกต์ เมื่อเราเข้ามาหน้าตาแอป KineMaster แล้ว ให้เราแตะไปตรงสัญลักษณ์บวก หรือที่มันเขียนว่าสร้างใหม่ได้เลย แตะปุ๊บ เมื่อเราแตะไปแล้วก็จะมี 16:9 เป็นแนวนอนเหมาะสำหรับ YouTube 9:16 เหมาะสำหรับ TikTok 1:1 เหมาะสำหรับ Facebook 4:3 3:4 4:5 อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมาะกับอะไรจำไม่ได้ เรามาแตะที่ 16:9 เลย หลังจากนั้นกดคำว่าต่อไปที่อยู่มุมขวาบน เมื่อเราเข้ามาแล้ว มันก็จะให้เราเลือกเป็นรูปภาพวิดีโอ ฝั่งนี้ก็จะรวม คราวนี้สังเกตมุมขวาบนที่เป็นรูปภาพกับเมม อันนี้จะรวมกัน ถ้าเรากดแตะตรงกลางก็จะรวมแต่รูปภาพอย่างเดียว ถ้าเราแตะตรงล่างสุดก็จะรวมแต่วิดีโออย่างเดียว นี้สาธิตเอารูปภาพแล้วกัน แตะเข้าไปรูปภาพ แล้วก็แตะปุ๊บมันก็จะขึ้นมาข้างล่างแล้ว นี่ ถ้าเราอยากดูภาพขนาดใหญ่ ให้เราก็กดค้าง กดมุมล่างขวาปุ๊บกดออก ก็จะเป็นแบบนี้ เรายืดได้ไหมยืดได้คือแตะสีเหลืองๆขอบขึ้นเหลืองแล้ว ก็เลื่อนไปเลื่อนไป เป็นอย่างนี้ ถ้าเราอยากกลับเลื่อนกลับเลื่อนกลับก็อยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเลื่อนกลับแล้วมันเสียเวลาอยู่ตอนท้ายใช่ไหมกดแตะปุ๊บมันก็จะไปข้างหน้า แต่ถ้าขี้เกียจเลื่อนไปข้างหน้า สังเกตมุมล่างซ้ายมันก็จะไปข้างหลัง ในกรณีตัวอย่างนึงเราอยากจะเลื่อนไปแล้วให้มันนาทีไวๆเหมือน5นาทีหดใหม่อีกรอบนึง3นาทีละหดใหม่เลื่อนอีก7นาทีหดใหม่แล้วก็เลื่อนบีบๆเห็นไหม10นาที ซึ่งมันจะประหยัดเวลาและมันก็จะไวกว่า คราวนี้วิธีที่เราออกปุ๊บสร้างใหม่มาที่ลักษณะหน้าตาของคำว่า9:16ระฆังทิเบตปั๊บนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ ภาพก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าไม่ชอบกลับปุ๊บขึ้นอยู่แบบนี้ได้ ก็มีทั้งหมดแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ